การกระชับฉับไวเข้าถึงทุกพื้นที่สื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดที่ YouTube Facebook และเพจสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ด ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ กับคุณประวัตินิธิเตชะยศกุล ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญจะพาท่านผู้ชมมาชมสถานีตำรวจอยู่ในชุมชน เป็นสถานีตำรวจภูธรน้ำปีกในตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญวิสัยทัศน์ผู้กำกับ <laughs> ครับเป็นตำรวจยุคใหม่มีคุณภาพและมีคุณธรรม โดยมีพันตำรวจเอกนพสิทธิ์จำปารัตน์ผู้กำกับการสภ.น้ำปีก่อ ครับได้กล่าวครับ แจ้งข้อราชการให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาเข้าแถวรับฟังข้อราชการต่างๆของสำนักงานตำรวจได้ในการ ครับปฏิบัติการ มีครับท่านก็จะพูดในการเป็นตำรวจครับพัฒนาศักยภาพเป็นตำรวจมืออาชีพสร้างความเอ่อครับเชื่อถือ เป็นตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน ท่านก็จะกล่าวถึงครับกลยุทธ์สี่ประการหนึ่งรักษาความมั่นคงภายในประเทศ พัฒนาขีดความสามารถครับบุคลากรให้ทันสมัยพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศประชาสัมพันธ์สื่ออิเล็กทรอนิกส์บริหารงานองค์กร การสร้างเสริม ครับการมีส่วนร่วม ครับทุกภาคส่วนท่านกล่าวก็ครับประชาชนผ่านไปมาก็จอดรถ ดูครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยสง่างามในการเข้าแถวจะเห็นได้ว่าโรงพักหรือสถานีตำรวจภูธรน้ำปีกนี้ครับก็ร่มรื่นเออครับก็จัดสัดส่วนได้เป็น อย่างดีด้วยความเหมาะสมครับสะอาดแล้วก็น่าอยู่ครับนี่คือสภ.น้ำปีกครับท่านผู้ชมครับมาฟังเป็นบางช่วงบางตอนครับ
จะอยู่กันอย่างความสุขนะครับขอให้ทุกงาน หัวหน้างานดูแลลูกน้องให้ดีดูแลผู้บังคับบัญชาให้ดีนะครับ อย่าให้สร้างปัญหาให้ สายงานนะครับ
ในแถวทั้งหมดแถวตรง แสดงการเคารพผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรน้ำปีตรงหน้าวัด ยกอก อึ๊บ มือลง ตามระเบียบพัก
ในแถวครับทั้งหมดแถวตรง เปิดแถวไปทางท้ายแถวหลักการฝึก ระยะต่อหนึ่งช่องแขนทั้งหมดจัดแถวไปเชิญ
มันรุ่นใหม่รุ่นเก่า
ตัวนี้รุ่นรุ่นล่าสุดของโรงพักเราครับ
อันนี้อันนี้ปืนสั้นอยู่ใช่ไหม
ไม่ครับล่าสุดร่มสมอนครับ
Audio Jungle.